สวัสดีค่ะทุกท่านค่ะ วันนี้นะคะเรามาเซอร์ไพรส์อ้ายพี่น้อง อันนี้คืออ้ายหนูกับเป็นหมอลำมานำกันเนี่ยค่ะพี่น้องค่ะเลยมามาเยี่ยมนะคะ อยู่ที่ใส่ปะ
ร้านตำตึ้งมมส
มมสพี่น้องพระเอกโอณัฐพลนะคะ มาหล่อแล้วไปเป็นหมอลำนำซื่อๆนี่แหละพี่น้องค่ะ ก็เลยมาซิมล่ะค่ะมาเบิ่งมายามอ้ายพี่น้อง ที่จริงอะมาหล่อแล้วไปอยู่อั่นสาวน้อยเพิ่นโซ่
ตอนนี้หาสิบหาสิบแล้วดิ
ตอนนี้หาสิบหาสิบแล้วเด้อฝากด้วยนะคะ ฝากเชียร์ช่วยหน่อยบ่ได้ผ่านไปผ่านมาก็มาหล่อแล้วซอยหนูแหน่ป๊าดพี่น้องไม่แพงเลย เมนูมีหลายตำแรงป๊าดห้าสิบบาท ถ้าเป็นแบบเบลอเทอร์ก็ร้อยยี่สิบร้อยหนึ่งร้อยห้าสิบแล้วแต่สูตรของเต้น แต่ว่านี่ราคาย่อมเยาห้าสิบบาทตำห้าสิบบาทพี่น้องค่ะ มาเบิ่งว่าสิตำจั่งใดน้องเขาก็ตื่นไว้ใจนะเด้อ
ยังอะ
ใส่ใจนะคนนี้รำได้ทุกสังวาสเพราะว่าเอกหมอลำมมสหนูมาทำการล่อเหยื่ออีกแล้วตะกี้เราไปขายอยู่ตำตุ๊ปุมันจาบัดนี้ มาเปิดร้านตัวเองแล้ว แต่ว่าก็สิรอไปเป็นหมอลำคือเก่า
ตอนนี้เขาห้าสิบห้าสิบแล้ว ตอนแรกตอนแรกตอนแรกบอกว่าอาจสิไม่ได้ไปแต่ตอนนี้ห้าสิบห้าสิบอยากไปแล้ว
แต่ว่าตอนนี้ ห้าห้าสิบห้าสิบแล้วลำเพลินก็ได้ลำขอนแก่นก็ได้ มาดูฝีมือการตำส้มตำค่ะ ได้ยินแว่วๆว่าห้าสิบห้าสิบอาจจะมีเซอร์แต่ว่าตอนไหนไม่รู้ พี่น้องก็มาหล่อช่วยหนูได้ด้วยค่ะ
อาจจะไปหมอลำไอดอลสองหรือเปล่า
เป็น เออฝากติดตามด้วยนะคะ
เออ
พี่น้องก็สิว่าโอ๊ยคนเสียงดีหลายแม่นอยู่ค่ะแต่คนเสียงดีหลายแต่ว่า อันนี้เราสามารถที่สิสอน คือจบครูเลย จบเอกหมอลำมา
คล้ายๆสอนหมอลำด้วยกันได้
แม่นค่ะ สอนหมอลำสอน
คล้ายๆพี่ฝ้ายเนาะคล้ายพี่ฝ้าย
แม่นเอกเอกเดียวกันกับพี่ฝ่ายเป็นแชมป์แชมป์อิหยังจะไหนนะโปงลางไหม กับนางเอกต่ายใจเกินร้อย อ๋อ เคยแอนมาเคยเนี่ยบอก คู่ประกวดพี่ปันปัน
ฮะ คู่อะไรนะ
อืม ประกวด
กับปันปัน
กับเออกับพี่ปันปัน เออ
เอาทางกัน
ของ เป็นคนโกสุมพิสัยค่ะ โกสุมพิสัยจังหวัดสารคามค่ะ
เอา
จังจอดใหญ่
ได้ไปประกวดยังหลงก็ไม่ใช่ปันปัน
สวัสดีครับ สวัสดีแฟนคลับน้องป๋อมแป๋มอติพรสารเพชรแพงนะครับ ป้าประเด็นโดน
อย่างเกินบอก
กูงามกว่าเก่าเลยล่ะ แต่ว่า
นี่พี่น้องเป็นพยาน
แต่ว่าอันข้อเนี่ยไหม
วันนั้นถ้าแป่งตางู
<laughs> ข้อกัน
เอา
ไปยังก่อนไป
การอยู่
ประกวดกับอัน
ประกวดยังก่อนพี่ปันปัน
ฮะ
ตอนประกวดยังก่อนพี่ปันปัน
ประกวดวงของล่าง
วงมงล่าง
อืม
เอาอย่าง
ชิงแชมป์กรมพละประเทศไทย
กับพี่ปันปันเหรอ
ฮะ
กับใคร
ไม่อันนี้กับพี่ต่าย
พี่ต่ายกับพี่ปันปันประกวดอะไร
กับ
วงลูกทุ่งเหรอ
ลูกทุ่ง
กับพี่ปันปันประกวดวงลูกทุ่งกับพี่ต่าย
เอา น้ำแข็งหลอดหน่อยครับไปครับ
ใจเกินร้อยประกวดโปงลางพี่น้อง มันกับสีวนเวียนอยู่นี่แหละ
วงการนี่เนาะ
เออวงการนี่เจอกันบ่อยๆพี่น้องคะ สิไปน้ำข่อยบ่
ฮะ
ได้สิไปน้ำข่อยบ่
อาซิมาซิบอยู่
หาสิบดูเลยเด้อว่าเติมหมอที่ละสิบเพื่อสิไปน้ำปูตลาดด้วยเนี่ย อาสิบมาสิบ ไปซะเนาะเพราะว่าอันข่อยบ่มีหมู่ <laughs> ข่อยบ่มีหมู่แบบว่าลิกแหลกลิกแหลก พอได้ไปสอนน้องสอนนุ่งแหน่
คันเพื่อนเอาก็จิไปอยู่นั่น
มาซื้อแล้วหลายๆขายแล้วขายคักๆใส่หนี้ใส่สินเบิดแล้วเราก็สิไปนำหนูพุ่นล่ะ
แต่ว่าเออแต่ว่าใส่หนีมันก่อน <laughs> ใส่หนีมันก่อน
นี่ค่ะพี่น้องมาดู ส้มตำ
มา
มาดอกบางหันกันลองให้เราล่ำให้ฟัง มาค่ะพี่น้องฝากอุดหนุนอ้ายหนูนะ
บ่ บางทีมีพี่น้องที่บ่ทันได้เคยฟังเสียง ฟังเสียงพระเอก
ลำเพื่อนรู้บี ของไก่บูดอะไร เสียงเสียงแดงกูมา
ลงมาได้
เอ้าจะล่ำก่อนเลยดิ ลำเพื่อนไหมลำเพื่อนจะซื้อหนีเพื่อนก่อนเลย เที่ยวน้ำมาหรอ
ไม่จับจุดแท้
โอ้เขาต้องเลี้ยวเนี่ยเขาเป็นแต่หนูมาหนูยังบ่หัวหนูมาแค่จะพังมวยจอดหนูก็ลงรถเอาอ่านอ่านตื่น
ว่า
อ่ะ
คิดออกปะ
ก็ว่าดูแตติดปากตะขอนแก่นเนาะลำเพิ่นบ่ค่อยว่าแต่มันมันเลยบ่มีก่อนแหม
ตอนนั้นเราล่ำก่อนเลย ลำเพลิน ลำเพลินจะได้อันนั้นนี่เออวอนพระพลันชัยจะไปทำอะไร
วันพระพลานชัย
เออ
มันเกิดมาในก่อน
ละมือนึง โอ้โอ้ยก่อน เออเออก่อน
โอ้ยละนอมันมันเป็นลำเพื่อนดิ
มันเป็นลำเพลินติ
เป็นลำลองดิ
เออลำลองกับลำลองหมดมันคือโอ่งอยู่
ปุ่นมองเดินปุ่นมันจังเป็นลำเพื่อน
ก็เดินไปเลย แต่ว่าก็อวยไปก่อนซะ อวยไปก่อน
ว่า เอาเอาเตยโหลด
เอาชื่อว่าแบบ
เอาเป็นเตยโหลด
เออเต็มเลยอ่ะ
มาได้ก่อน
โอ้ย
โอมคาถานิยมเสกมนต์ไปคมหัวใจคนจรอย่าเป็นอันกินอันนอนอย่าเป็นอันกินอันนอนข่มใจคนจรให้กลับเมืองร้อยเกินฝากใจ กับเสียงลำเพลินบ่าวเมืองร้อยเกินลูกพ่อพระลานชัย เสียงนี้ไม่ใช่เสียงใคร เสียงนี้ไม่ใช่เสียงใครเป็นไอ้นั่นไงส่งตามสายลม โอ้ยเด้นอสาธุเด้อขอจงอมมนต์คาถาน้ำฟองคาถาดินทองน้ำฟองถึงดินดินพลานเกี่ยวเบิงเฮืองแล้วแต่นี้ใช่ที่เจ้าพ่อศักดิ์สิทธิ์คนไว้เป็นพิษผู้ปรอนขอพรให้เขากลับบ้านเมืองนอนแต่เขาจากจรไม่เคยข่าวคราวเป็นดาวเป็นเดือนสูงส่งด้วยเคียงคู่หงทอดทิ้งฝูงกาอยู่กรุงลืมท้องทุ่งนาใครกินน้ำตาอยู่หลังมันมีช่วยดีเจ้าพ่อไม่สักช่วยตามคนรักกลับมาเร็วไว ช่วยเถิดเจ้าพ่อพลานชัยลูกนอนร้องไห้ทุกวันเลยเชียวนางได้เกี่ยวบ่เคยเหลียวแลมองมีแต่จ้องไฟพอนางได้เกี่ยวบ่เคยเหลียวแลมองมีแต่จ้องไฟพอรอแต่วันจากบ้านนานแล้วแต่คอยทุกบ่น้อยเปรียบใส่ภูเขาแต่ยังเบาบางไปบ่สร้างสร้างหาได้ใครน้องใครเขาเอ่ยคำหวานเหมือนน้ำอ้อยน้ำตาลไม่ห่วงบ้านเสียเลยใจเว้ยมันช้ำมันชอกวอนเจ้าพ่อจงบอกให้เขาขึ้นมาน้าวังไว้เนี่ยบ่มีคนไทยเขาเสือนว่าป่าเจ้ากลับมาพลิกฟื้นพื้นบ้านแก้วเฮากลมกับเจ้าองค์พ่อไม่สักวันเป็นหลักท่าเมืองมิงมังให้น้ำเอ่ยมิงมังให้น้ำเอ่ย
นี่แหละพี่น้อง
อาจจะไรนะเด้อพี่น้อง
เออคนนี้แหละที่เป็น หนูได้เป็นนางเอกคู่เล่าอยู่เทื่อหนึ่ง คนนี้แหละที่เป็นเอา
เรื่องไหน
ตอนอยู่โคราชเลย
มีกี่ล่าเนี่ยอันเขาออกว่าจะติบไหม
โอ้ โอ้เออเออเออ
นั่งหอบเอาติบจนว่าหลงสนเออหอดใจแล้วเนาะประเด็นนี้
เรื่องยังก่อนอีเข้มบอก
เลยว่ามีอันเขา
แรงพยาบาท
เออแรงพยาบาท
นั่นแหละ
คนนี้ไงพี่น้องที่แรกก็สิยกคุ้มท้องเด้ ยังมีช่องอันนี้ก็อยู่เขาก็มาตีกันแล้วเดี๋ยวก่อนมาเจิมแล้ว ไปเป็นพระเอกอันนี้เป็นนางเอกแต่ที่นี่ บ่ว่ากันไปหนูก็สิมาหลอดแล้วไปอยู่ไอดอลโชว์นะโอ้มันค่ะ สาวน้อยโอ้สาวน้อยลำเพลินโชว์ ลงมาแห่แล้ว
มาอ่อยเอาที่ดีด้วย
โอ้ยเอาโอ้ยเอาสองเทียอะไรพี่น้อง
เออ
คือเคยร่วมงานกันกับเฮียหน่อยแล้วก็ กับหนูบอกพี่น้องค่ะฝากพี่น้องมาเบิ่งมาแย่งเราเด้อ ตำตึงตำตึงมมสแวะมาหาแล้วเนี่ย นี่แหละค่ะวงการหมอลำมันอยู่แคบๆนี่นะเพิ่นก็เคยร่วมงานกับหลายๆคนในสาวน้อยเพชรบ้านแพงพี่น้องฝากมาเยี่ยมด้วยค่ะแล้วเจอกันบ๊ายบาย